สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยโค้ด PMC1254878 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับ 100,000 ชิป แล้วก็เป็นตัวแทนระดับ 1 ต่อจากผมนะครับ ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป 10,000 ชิปนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับมหาศึกชิงบัลลังก์นะครับ ผมก็บวกมา 1M นะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมเล่นไป bet 200 นะ ตอนที่ผมเล่นอยู่ที่ 35.80% นะครับ ตอนนี้บวกมา 0.60% นะ เป็นเงินประมาณ 15-16 บาทนะครับ ผมก็เล่นประมาณในส่วนของตัวที่ผมเลือกก็มี 4 ตัวนี้นะครับ เป็นหลักๆเลย ส่วนตำแหน่งผมก็จะวางไว้แถวมุมนะครับ ก็มีมุม ล่างซ้ายอันนึง แล้วก็ล่างขวา มี 2 ตัวนะครับ ล่างขวาบนมีอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะใช้ตัวสโล3ตัวนะครับ ตัวปืนยิงเร็ว 1 ตัว ธนู 1 ตัวนะครับ ในส่วนของตอนนี้มีเล่นอยู่ 3 คนนะ ผมก็ bet 300นะครับ บวกไป 1.2M ละเนี่ย ก็แนวโน้มเนี่ยสูงสุดบวกไป 1.2M นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นห้องระดับกลางๆนะ มีชิป 200,000 นะครับ ชิปผมเอามาตอนนั้นมีอยู่ประมาณ 260,000 นะ 250,000 260,000 ชิปนะครับ ผมก็จะล็อกบอลลูนไปเรื่อยนะในส่วนของตัวนี้ ครับ แล้วก็พยายามสลับ แต่ถ้ามีคนเล่นมี 4 คนขึ้นไปนะ ถ้าเราเริ่มยิงไม่รัดไม่ได้ ผมแนะนำให้ลดชิปนะครับ ปรับ bet แล้วก็ ถ้าแนวโน้มคนน้อยแล้วเราเริ่มบวกเนี่ยแล้วก็ค่อยปรับขึ้นนะครับ ตอนนี้มี 4 คนละ เพราะว่ามันจะแย่งกันนะ ส่วนใหญ่ผมจะยิงบอลลูนมากกว่า ตัวม้านะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ได้เยอะกว่านะ ผมกระตุกนิดนึงนะ เครื่องโทรศัพท์ร้อนนะครับ เริ่มลดแล้วเริ่มรัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอ้กระตุกมากเลยตอนนี้ โทรศัพท์ร้อนนะครับ ขออภัยนิดนึง อันนี้ผมก็เล่นมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ก็ขยับเบ็ดจาก 50 มาเป็น 100 แล้วก็เป็น 200 นะครับ อันนี้ผมยังไม่ปรับเป็น 500 นะ เดี๋ยวมันลบนะฮะ เราค่อยค่อยเล่นไปเรื่อยนะครับสำหรับเกมนี้ ผมรอมันอัปเดตไปเรื่อยนะ ตอนนี้มีตัวใหม่ก็คือตัวบอลลูนนะครับ รอดูว่ามันจะมีตัวไหนมาใหม่อีกนะ ผมว่ามันคล้ายกับเกมยิงปลา มันก็จะมีมังกร มีตัวแหโองมีอะไรมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ในส่วนตัวนะ ผมก็ชอบเกมนี้นะครับ ถ้าเรามีชิปเยอะหน่อยแล้วก็สลับนะครับ พยายามปั้นทีละนิดทีละนิดสำหรับเกมนี้ ผมมองว่ามันปั๊ม VIP ได้นะ แต่ว่าถ้าเราจะเล่น bet เยอะเนี่ย เราต้องดู เราต้องเฝ้านะครับ แต่ถ้าเราเล่น bet น้อยเนี่ย เราต้อง ตั้งค่า auto ช่วยนะครับ พยายามเราจะตั้งค่าให้ชิปเหลือๆเท่าไหร่นะ เช่นตอนนี้ผมมี1ล้านเนี่ย ผมก็จะตั้งให้มันเหลือสัก1,100,000 ชิปอะไรประมาณนี้ เล่น bet ให้ต่ำที่สุดนะครับ พยายาม bet ต่ำสุด แต่ถ้าเป็นห้องที่เป็นระดับต่ำนะ ผมแนะนำให้เล่น bet 20 ชิปนะครับ มันจะอยู่ได้เรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ชิปผมเริ่มลดละ นี่ครับ 4 คนเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหานะ เดี๋ยวผมปรับเหลือ100ก่อน อันนี้มีกล่อง เดี๋ยวผมเปิดไปครั้งหนึ่ง ไม่ได้เหรียญตามังกรนะ โอเคผมได้ เดี๋ยวผมอัดสัก5 นาทีแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเครื่องโทรศัพท์จะร้อนหนักเลย ตอนนี้เหลือ ยัง4 คนอยู่นะ แล้วก็เน้นบอลลูนฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็ดขึ้นก่อน รู้สึกว่าเริ่มรัดง่ายแล้ว ไปปุ๊บ เฮ้ย เราไม่ได้เฉยเหรอ เราตัวมุมสุดครับ ตัวม้า เอาบอลลูนก่อนดีกว่า ม้าเอาทีหลังนะครับ รู้สึกว่ามันถึกมากเลย โอเค ได้คูณมา ได้บอลลูนมาเนี่ย มันขึ้นเยอะนะ ยิงไป มาเดี๋ยวมันครบรอบแล้ว แล้ว เราก็ล็อกมันนะครับ คลิกไม่ถูกมันอีก เจ้ามา เฮ้ย ผมคลิกไม่โดนนะ เอาบอลลูนก่อนดีกว่า เฮ้ย ตัวเรายิงได้ใช่ไหม โอ้โห ไม่ได้ ล็อกบอลลูนต่อนะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นก็4 ทุ่มนะ ตอนที่ผมเริ่มเล่น2 ทุ่มครึ่งนะครับ เล่นมาชั่วโมงครึ่งละ เนี่ยกำลังจะ2 ชั่วโมงนะครับ อีก15 นาทีก็2 ชั่วโมงละ นะกดมังกรไปเอา เฮ้ย ไม่ค่อยได้บอลลูนเท่าไหร่ละ อ่ะคลิกบอลลูนก่อน กดมังกรมา ส่วนใหญ่เขาจะเติม VIP หมดนะ สำหรับเกมนี้ส่วนใหญ่หลักเลยนะ ห้องระดับกลางระดับสูงเนี่ย ผมจะเห็นเขาใช้มังกรหมดนะครับ ผมก็เน้นธรรมดาก่อนแล้วกันนะ ที่เริ่มลดลงมาละชิป รู้สึกว่า มันแย่งกันยิงอะถ้า4 คนนะครับ แต่ถ้า3 คนเนี่ย เรามีโอกาสได้เยอะนะครับ อันนี้มันแย่งกันยิงไง มังกรผมได้นะ มันอยู่ในมุมผมพอดี ได้เท่าไหร่ มังกรได้2 เท่าไหร่เนี่ย 143 เท่านะครับ ปรับขึ้นมาเป็น 900,000 ชิปเหมือนเดิม บอลลูนเริ่มแตกยากแล้ว โอเค ได้บอลลูนมาหนึ่ง ได้น้อยนะ 15,000 ปกติอะผมจะได้ประมาณ 40,000 50,000 นะ บางรอบก็แสนกว่า รอบนี้เท่าไหร่ โอเค 30,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ยากมากเลยบอลลูน โอเค ได้ตัวแดงมา 70,000 72,000 นี่บอลลูนมุมสุดเดี๋ยวยิงมันก่อน ไม่แตกด้วย อ่ะโอเค อ้าวโอ้นึกว่าคนอื่นได้ ต้องเอามาบ้างละ ทีนี้มาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อกี้เป็น เท่าไหร่นะ 36.40 นะครับ เพิ่มมา 0.09% นะครับ อันนี้เป็นเงินประมาณ 2 บาทนะ ที่เล่นเมื่อกี้นะครับ มังกรเราไม่ได้อีก เล่น 3 คนเดี๋ยวผมลด bet ดีกว่า เล่น 4 คนผมลด bet นะ ถ้าเหลือ 3 คนค่อยปรับ bet ขึ้นนะครับ เนี่ยคนอื่นแย่งยิงหมดเลย อ่ะนี่เราก็ยังไม่ได้นะ จาก 1.2M นะครับ เหลือแค่ 800,000 ชิป ที่เป็นกำไรนะ เราค่อยปั้นขึ้นไปเรื่อยนะครับ นี่โอเค อ่ะตอนนี้เหลือ 3 คนแล้วโอเค เดี๋ยวผมปรับเป็น 200 เหมือนเดิมนะครับ มาดูก่อน โอ้ยังแตกยากอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย คลิกไม่ไป บอลลูนก่อน แตกยากนะตอนนี้ สลับตัวนะ เฮ้ยม้า เฮ้ย แป๊บเดียวเหลือ 600,000 ทิปนะครับ กำไร โอเค เริ่มขึ้นมาแล้ว กดมังกรไปอีกทีหนึ่ง มี4คนเลยใช่ไหมเนี่ย3คนเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราก็ปั้นไปเรื่อยนะ เดี๋ยวผมปั้นให้เป็น 1M เหมือนเดิมนะครับ เล่นบอลลูนต่อ ตัวมาพอดี อัดคลิปเนี่ยคลิปลดเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร เวลาผมเล่นคนเดียวนี่มันก็จะบวกไปเรื่อยนะครับ ผมก็เล่นประมาณนี้ไปเรื่อยนะ เดี๋ยวผมเล่นบนไปก่อน เดี๋ยวปรับเบ็ดลดลงก่อนนะครับ รู้สึกว่าเริ่มจะติดลบละ เราค่อยค่อยปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ในส่วนของคลิปวันนี้ผมก็ มาพักไว้เพียงแค่นี้กันนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็สวัสดีครับ